นี่คือสี ที่ไม่ได้แต่งนะครับ
ก็จะมันก็มีตัวหมวกกันน็อกเรานี่หว่าลุยน้ำได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันเวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวของนะครับ เป็นสินค้า ที่ผมซื้อมาอ่ามาดูกันครับว่าจะมีอะไรในกล่องนี้บ้างนะครับ จริงๆแล้วตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นอ่า Insta สามหกศูนย์นะครับ Ace Pro สองนะครับผม แต่ว่าราคาผมบอกเลยว่า ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าพัน นิดๆนะครับ แต่ว่าผมได้โค้ดส่วนลดมา เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทครับผม อ่า มาเรามาดู unbox กันนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผม เราจะมาดูพร้อมกันนะครับว่าสิ่งที่ได้มามีอะไรบ้างนะครับ ในราคานี้นะครับ แต่ตัวกล้องจริงๆมันก็คืออยู่ประมาณหมื่น อ่า น่าจะประมาณหมื่นสี่ หมื่นห้าประมาณนี้ครับ นี่นะครับ สิ่งที่ได้มานะครับ สิ่งแรกคือ เป็นขาตั้งนะครับผม ขาจับเนาะ ขาจับกล้องนะครับ สิ่งที่สองก็คือ เป็นขาจับเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้น่าจะลอยน้ำได้นะครับ ที่เขาแถมมานะครับ นี่ก็คือฟิล์ม ติดหน้าจอนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวล็อกครับผม แล้วก็แถมเมมครับผม หกสิบสี่กิกนะครับ อ่า อันนี้น่าจะคือ อ่า นี่แท่นชาร์จครับผม มีแท่นชาร์จมาให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ สิ่งที่แถมมาอีกคือ กระเป๋าครับผม อ่า กระเป๋าเนาะ โอเค แล้วไฮไลท์ของเราคือ ตัวกล้องครับ อ่า นี่นะครับคือสิ่งที่ ได้มาครับ จากที่ผมซื้อในออนไลน์มาเนาะ แต่ถ้าจริงๆแล้ว ถ้าเราซื้อตามช็อปก็จะมีแค่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องแล้วก็พวกแบตพวกอันเนี้ยครับ แต่จะไม่มีเมมไม่มีของแถมพวกนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า นะครับ ประมาณนี้ถึง ราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ก่อนนะครับ อืม นี่นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวกล้องนะครับผม ตัวนี้จะมีแบต สองก้อนแถมมาให้นะครับ อ่า แต่ว่าก่อนอื่นเลย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึง เลือกซื้อกล้องรุ่นนี้ ทั้งๆที่มีกล้องอีกค่ายหนึ่งค่อนข้างสเปคดีนะครับ ก็เอาง่ายๆ เห็นคนใช้เยอะแล้ว แต่กล้องตัวเนี้ยไม่ค่อยมีเพื่อนผมอะไม่มีใครใช้เลย ผมก็เลยอยากซื้อมาลองนะครับผม โอเค ส่วนอ่าเดี๋ยวมาดูของก่อนนะครับ ของแถมมาเดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูครับผม อ่า โอ้กระเป๋าอย่างดีเลย เป็นกระเป๋ากันกระแทกนะครับ อือถือว่าคุ้มนะ ผมว่า อ่าข้างในก็จะใส่ไม้ได้นะครับ ใส่ตัวกล้อง ใส่พวกแบตนะครับ อัพชาร์จ แล้วก็มีช่องใส่กระเป๋า โอเคเลย นะ อ่ะ ตัวนี้ ขาจับ ขาจับก็โอ้ แพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ใส่ฟองน้ำมาแบบ โอ้โห เอาเรื่องอยู่ อุ้ยมีสายมีอะไรมาให้ครับ ก็เซลฟี่ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็รู้สึกว่าขาจะตั้งได้ด้วยนะครับผม อ่าอาจจะต้องปรับ เออ โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็น ไม้ที่เอาไว้เล่นน้ำเนาะ มันจะเป็น เบาๆนะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำ เวลากล้องหลุดมือเราเนี่ย มันก็จะไม่จมนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ผมมาแกะตัวกล้องนะครับผม โอเค มา นี่นะครับ อือหือ นี่คือสิ่งที่ได้มาในกล่องนะครับผม ก็จะเป็น ตัวกล้องนะครับ มีอ่าตัวปิดบังไมค์ด้วยครับ บังลมเนาะ กันลมเข้านะครับ แล้วก็ในกล่องแถม อุ้ย แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับผม อ่า ในตัวเครื่องอีกหนึ่งก้อนนะครับ เป็นสองก้อนนะครับผม แล้วก็ในนี้ก็จะมี อ่า เหมือนเมาส์จับ เอาไว้ยึดกับไม้นะครับ มันจะใช้บีบแม่เหล็กดูดนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยเหมือนกับว่าเอามาเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนตัวข้างล่างไม้นะครับ เราแค่สไลด์ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ เพราะว่าถ้าลงน้ำแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นฟองน้ำ จะทำให้น้ำมันเข้านะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ ดีเลย อ accessory เยอะนิดนึงครับผม ของเล่นลูกเล่นเยอะครับค่ายนี้ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้สปอนนะครับผม ผมชอบความพิเศษอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับ ผมไปเจอมาเฮ้ยผมผมชอบเขาเรียกไงอ่ะ มีภาษาให้เลือกด้วยครับผม แต่มีภาษาไทยด้วย อ่า วิธีการ flip หน้าจอนะครับ เราบีบสองข้างเนาะ แล้วก็ flip หน้าจอได้ สามารถถ่ายหน้าตัวเองได้ประมาณนี้ โอ้โหถือว่าแจ่มเลย เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับคร่าวๆว่ากลางคืนเนี่ย กล้องตัวนี้ถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมว่าชัดแค่ไหนนะครับ มีน้อยเยอะไหมยังไง รู้สึกว่าลูกเล่นเขาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ ยังไงก็ของพวกเนี้ย ผมว่ามันคุ้มนะ ถ้าเราซื้อซื้อในแบบว่าตัวตัวเซตที่เขาให้มานะครับ ถือว่าโอเคเลย ที่ผมสั่งมาเนี่ย มันก็จะมีตัวที่จำเป็นที่สุดในการใช้งานก็คือ แท่นชาร์จนะ เราไม่อยากชาร์จกับตัวกล้องโดยตรง เพราะว่าความร้อนมันจะสะสม อาจจะทำให้วงจรเสียหายอะไรได้นะ เราก็ไปหาแบบตัวที่มันมีของแถมมา นี่นะครับ เป็นแท่นชาร์จสามสามก้อนเนาะ ก็ไปซื้อเพิ่มมาได้อีกก้อนหนึ่งนะครับ มีสายชาร์จอะไรให้ โอเคเลยนะครับ ก็คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวผมมีภาพมาฝากเพื่อนๆท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าว่ากล้องตัวเนี้ยคุณภาพเป็นไง เดี๋ยวไปเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม สวัสดีครับ